สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินอาหารเช้าเรียบร้อยค่ะ ก็เตรียมตัวไปโรงเรียน My sweet girl ป๊าดนอกบ้านวันนี้ขาว สนามหญ้าขาวนิดๆ เมื่อคืนนี้หิมะลงคือ ตื่นมาแต่เช้าค่ะ วันนี้มาแพ็คอาหารเช้าอาหารเที่ยงให้น้องณลินก่อนไปโรงเรียนจ้า ดูหน้าบ้าน บรรยากาศตอน7 โมงเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ7 โมงเช้าค่ะ แพ็คอาหารเที่ยงลงกระเป๋า ลงกระเป๋านักเรียนให้ณลินแล้ว แล้วก็นักเรียนมีเรียนเนี่ยด้วยนะคะ เรียนไวโอลินค่ะ แล้วก็ขึ้นบนบ้านค่ะ ขึ้นบนบ้านเลยค่ะ ขึ้นบนบ้านเรียกณลินตื่น เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแปรงฟัน Good morning, dear. ขาวโพลนเลยหลังบ้าน แต่ก็ยังไม่เยอะนะคะหิมะเนี่ยแม่บ้านอยากให้เยอะๆค่ะ จะได้ออกไปเล่นสไลด์กับน้องณลินค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วนะตก 2-3 ครั้งก็ประมาณนี้แหละค่ะ ปีนี้ปี 2024 ค่ะ ก็ตกประมาณนี้ แต่ตกตอนไหนไม่รู้ค่ะ ตื่นมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นู่นลงไปท้ายซอยนู่นก็มีบ้านอยู่5 6 7หลังคาเรือนนะคะ หลัง 4 5 6 7จ้ะ 7 8 9 10 11 12กับบ้านแม่บ้านเนาะค่ะเนาะทั้งหมดมีอยู่12หลังคาเรือนในซอยที่แม่บ้านอยู่นี่ค่ะ บ้านมีแค่12หลังคาเรือน ในซอยที่แม่บ้านอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจัดแจง เรียกณลินตื่นก่อนค่ะเช้าๆก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนแม่บ้านมีหน้าที่ตื่นแต่เช้าก่อนเพื่อนทุกวันค่ะ วันที่ลูกไปโรงเรียนก็จะประมาณนี้ค่ะแม่บ้านจะลงไปข้างล่าง เตรียมอาหารเช้า แพ็คอาหารเที่ยงให้น้องณลิน แล้วก็มาเรียกน้องณลินตื่นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แต่ละวันค่ะ ห้องนอนณลินนะคะ นี่คือห้องนอนณลินค่ะ Okay, look out the window, my dear love. ดูหน้าต่างลูก ขาวโพลนเลยนะ หิมะลง โอเค let's go. ณลินนะ ณลินส่องดูนอกบ้าน You got that dear love?
Why is there holes in the side of this?
ระหว่างน้องนั่งกินอาหารเช้าอยู่เนาะค่ะแม่บ้านก็จะมาเก็บ ถ้วยจานที่เฮาล้างไว้นะคะที่เฮาล้างไว้ที่เขาเครื่องล้างไม่ได้เนาะค่ะเฮาก็จะมาเก็บลงที่เก็บค่ะ แก้วก็เอา นี่เลยค่ะที่เก็บแก้วของเรา หม้อสำหรับทำอาหารเช้าให้พ่อณลินทำโอ๊กมิลค่ะก็เอาตั้งไว้ในเตานี่เลยค่ะ รอให้พ่อณลินออกไปส่งน้องณลินหน้าปากซอยแม่บ้านก็จะทำอาหารเช้าเตรียมไว้ค่ะแต่ละวีแต่ละวันก็จะประมาณนี้แหละค่ะเช้าเช้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะตื่นมาแต่เช้าเตรียมอาหารให้น้องณลินกินเรียบร้อย น้องณลินก็รอเวลา8 โมง 8 โมง 16 นาที ก็ออกไปหน้าปากซอยค่ะ เข้าไปประมาณ1 นาทีขับรถขึ้นไปหน้าปากซอยค่ะรถโรงเรียนมารับหน้าปากซอยนะคะ แต่ละครัวเรือนก็จะเอาลูกไปไว้หน้าปากซอยรถก็วิ่งมารับหน้าปากซอยทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ อะไรนะลูก ก็เรียกอะไรนะเนี่ย มันเป็นคล้ายๆแบบว่า แม็กนะคะคล้ายๆแบบว่า ปุ๊บ มีเวลาเล่นก่อนจะไปโรงเรียน อากาศหนาวนอกบ้านน้องณลินก็ต้องเตรียมค่ะเตรียมใส่แจ็คเก็ตนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ละวัน ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ แต่ละเช้าแต่ละวันแต่ละวีโอ้ยจันทร์ถึงศุกร์ เรียบร้อยค่ะ This one, darling. Oh, Daddy we carry to school again, right, Daddy?
No.
<laughs> No, okay. ไปแล้วนะคะสองพ่อลูกออกไปหน้าปากซอยแล้วค่ะ บ๊ายบายลูก Have fun. เตรียมอาหารเช้าน้ำชาให้พ่อณลิน แล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ แม่บ้านก็เตรียมเนี่ยค่ะ oatmeal อาหารเช้าแม่บ้านต้องให้พ่อณลินกิน oatmeal นะคะ เพราะว่า diet ค่ะ วิธีทำข้าวโอ๊ตของแม่บ้านก็ใส่น้ำแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำชาให้พ่อณลินค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่บ้าน ชีวิตของแม่บ้านเนาะค่ะ โอ้ย สูงแก้วกาเนี่ยค่ะ แก้วจริงค่ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะค่ะเราก็ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำค่ะพ่อบ้านทำงานอยู่ในออฟฟิศทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียส่วนแม่บ้านก็เตรียมอาหารเช้าเฮ็ดอาหารเช้าอาหารเย็นอาหารเที่ยง take care ดูแลลูกและสามี ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตครอบครัวแม่บ้านค่ะ อันไหนเราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันทำค่ะ อย่างเช่น งานบ้านเหมือนกันค่ะพ่อบ้านก็ช่วยอันที่เพิ่นถนัดเนาะค่ะ แม่บ้านก็ทำอันที่แม่บ้านถนัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ชีวิตครอบครัวเราจะอยู่กันได้นานเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่กับพ่อบ้านมา20กว่าปีแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ21ปีแล้วค่ะ21ปีแล้วบ้านกับน้องณลินก็ออกไปหน้าปากซอยรอรถโรงเรียนแม่บ้านก็ทำอาหารเช้าตั้งบนโต๊ะนี่รอค่ะเพิ่นเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาก็หยิบอาหารเข้าไปทำงานออฟฟิศออฟฟิศเปิดประมาณ3 โมงเช้าเนาะค่ะ ส่วนแม่บ้านก็จะเอาน้องหมาออกไปเดินค่ะ เห็นไหมเย็นๆมาก็เป็นหน้าที่ของพ่อบ้านนะคะ เดินน้องหมาหลังเพิ่นเลิกงาน5 โมงเย็นค่ะเพิ่นเลิกงานก็พ่อบ้านก็จัดแจงต่อค่ะนี่ค่ะข้าวโอ๊ตของแม่บ้าน เสิร์ฟให้พ่อบ้านค่ะไม่ง่ายๆใช่ไหมคะน้ำร้อนของเราได้ค่ะเอาลงถ้วยแก้วนี่เลยค่ะน้ำพ่อบ้านดื่มน้ำชาส่วนแม่บ้านดื่มกาแฟนะคะ ส่วนข้าวโอ๊ตทางนี้ก็ได้ละค่ะ เดี๋ยวเอาออกจากหม้อเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ โอ้ย ปิดเตา ได้แล้วก็มาเอาซาลาเมนนะคะ นี่จ้ะ เติมซาลาเมนนี่ลงไปค่ะ ประมาณชอบ เอา นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตครอบครัวตอนเช้าๆของแม่บ้านเนาะค่ะ แค่นี้พ่อบ้านก็ดีใจยิ้มในใจเปื่อยๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตครอบครัวเนาะค่ะเนาะจะเอาอะไรมากมาย เราต้องช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ อันไหนเราทำได้เราก็ทำ อันไหนเราทำไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อบ้าน ประมาณนี้ชีวิตครอบครัวจะได้ร่มรื่น สุขสบายเข้าใจกันและกัน ดูแลกันและกัน ก็จะอยู่เจริญเจริญในการชีวิตคู่นะคะ โอ้ยแม่นบ่คะ ใช่บ่แม่บ้านพูดถูกบ่คะ ถูกอยู่ได้พ่อบ้านเปิดประตูมาก็ได้ละค่ะ เห็นไหมง่ายๆ ส่วนแม่บ้านก็จะเอาน้องหมาออกไปเดินเลยที่เนี่ย นี่แหละค่ะชีวิตครอบครัวเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ได้แดดดิ You welcome honey. อ่าน่ะพร้อมจะออกไปแล้วอ่าน่ะ ดีใจบางอย่างค่ะ อ่าน่ะ Good girl. อ่าน่ะ ไปละ ไปละ ไปละพุ่นน่ะบ่รอแม่เลย แม่ใส่แจ็คเก็ตก่อนลูกเอ้ย นั่งรอ อีแม่ใส่รองเท้า Head up head up head up head up โอ้ยนะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ บรรยากาศนอกบ้านดู รถคันนี้จอดนอกบ้านตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเรามีที่จอดรถแค่2คันค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องก็สบายใจตอนเช้าๆเนาะค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ เพราะว่าเราอยู่ตามชนบท เราอยู่ตามชนบทบ้านนงบ้านนอกประมาณนี้ อากาศก็จะดีประมาณนี้ค่ะ อยู่กับหุบเขาประมาณนี้ค่ะ อยู่บนเขานะคะเนี่ย บรรยากาศดีเหลือหลายค่ะ ปะเข้าบ้านให้อาหารน้องหมาค่ะ กิน2คับนี่เนาะค่ะเนาะ รอได้ยินเสียงอาหารถ้วยๆเพิ่นค่ะ ทำเป็น sit down sit down sit down โอเคก็ แต่ละวันหน้าที่ น้องหมาก็กินอาหาร ดูน้องหมากุกกี้กินอาหารเช้าอิ่มท้องสบายใจเลยค่ะ นอนเล่นของเล่นเลยนะก็ดึงของเล่นออกมาประมาณนี้แหละค่ะ แต่ละวีแต่ละวันค่ะมันนะ ให้กว่าเด็กหน่อยนะคะนั่นน่ะมีความสุขกับของเล่นสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจแม่ปาง and น้องณลินค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่บ้านด้วยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ชอบบอชอบบอคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมล่ะค่ะ ไปละ